ขอทักทายท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพูดถึง ในเรื่องของพระเครื่องกันต่อนะครับ องค์นี้นี่ ดูเผินๆอาจจะเหมือนหลวงปู่สุขวัดโพไซทองนะครับ หรือหลวงพ่อชุ่ม แต่ แท้ที่จริงแล้ว ก็คือวัตถุมงคลของ หลวงพ่อไสวนะครับ หลวงพ่อไสววัดเขาพนมรุ้งเป็น รูปหล่อรุ่นแรกของท่านนะครับผม ที่ฐานนะครับที่ฐาน จะเขียนว่าไสวนะครับผม ที่ฐานตรงนี้นะครับ ตรงหัวปากกานี้นะครับ จะเขียนว่าไสว แล้วก็ ด้านล่างจะเป็นอุดผงนะครับ อุดผงลักษณะคล้ายๆหลวงปู่สุขนะครับ จะมี เส้นเกศาแล้วก็ มวลสารมีว่านมีอะไรผสมอุด เจาะรูแล้วก็อุดเข้าไปที่ฐานนะครับผม ก็ หลวงพ่อไสววัดเขาพนมรุ้งนะครับนั่นก็เป็นเกจิคณาจารย์ อยู่ทางเขต อำเภอ เฉลิมพระเกียรตินะครับ วัตถุมงคลเนี่ยครับรูปหล่อรุ่นนี้ของท่านนะครับ จากประวัติ สืบทราบมาว่าได้ปลุกเสกที่ กลางปราสาทเขาพนมรุ้งเลยนะครับผม กลางปราสาทเขาพนมรุ้งทำพิธีอยู่ที่นั่นนะครับ ในปี 2500 ถ้าจะไม่ผิดน่าจะ 2542 นี่แหละครับ ก็มีหลายเนื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อสำริดนะครับเนื้อตะกั่ว อันนี้องค์นี้ก็เป็นเนื้อตะกั่วนะครับผม ก็เป็น รูปหล่อ ที่ไม่ค่อยมีให้ เห็นมากนักนะครับใน สนามพระเครื่อง เพราะว่า ลูกศิษย์ลูกหาท่านก็ เก็บเงียบนะครับบางแล้วก็จำนวนการสร้างนี่ก็น้อยพอสมควร นะครับผม องค์นี้นี่จะดูยากหน่อยนะครับเพราะว่าเลี่ยมกรอบพลาสติกมานะครับผม เลี่ยมกรอบพลาสติกมาแล้วก็ในส่วนของเนื้อตะกั่วนี่ก็จะมีความคล้ำดำ จึงทำให้ อาจจะดูยากสักนิดหนึ่งนะครับ บังเอิญได้มาก็เลยได้นำมาให้ชมนะครับผม ส่วนเรื่องราคานี้นะครับ สนนราคากันก็อยู่ที่หลักร้อยปลายนะครับหลักร้อยปลายปลาย700-800-900 บาทถึงหลักพันต้นๆนะครับผมตาม สภาพความสวย แล้วก็ตามเนื้อนะครับ ตามเนื้อตามโลหะ นะครับหลวงพ่อไสววัดเขาพนมรุ้งเนี่ย เคยได้ยินมาว่าเมื่อก่อนนี่ท่านสักยันต์ด้วยนะครับท่านสักยันต์สมัยท่านเป็นพระหนุ่มๆแล้ว ลูกศิษย์ลูกหาของท่านนี่ บางคนก็เป็นคนดีบางคนก็เป็นโจร ไปก่อคดีความ แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่นี่เขาก็ได้วิสามันบ้างเขาก็ได้ยิงบ้างแต่ปรากฏว่า ยิงไม่เข้านะครับผมยิงไม่เข้า ก็ด้วยเพราะว่าได้รับการครอบครูหรือได้รับการสักยันต์จากหลวงพ่อไสววัดเขาพนมรุ้งนะครับ ในยุคนั้นนี่ มีเรื่องเล่าว่าถึงขนาดเจ้าหน้าที่ตำรวจเคยได้ ไปขอนะครับขอให้หลวงพ่อนี่หยุดสักยันต์กันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อนี่ หนังเหนียวนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่านะครับผมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเป็นเรื่องเล่า ก็ถือว่า ท่านก็เก่งพอสมควรนะครับพระสงฆ์นี่ท่านลองคิดดูนะครับว่า เขาพนมรุ้งนี่นะครับอยู่กลางป่าเลยนะครับผม กลางป่าทุรกันดารเนี่ย ถ้าท่านไม่เก่งจริงนะครับท่านอยู่ไม่ได้นะครับผมแล้วก็ในพื้นที่เขาพนมรุ้งนี่เป็นพื้นที่โบราณด้วยนะครับในยุคนั้นนี่ ยุคพันกว่าปียุคสมัยทวารวดียุคขอมนะครับ เพราะฉะนั้นนี่พระสงฆ์ถ้าไม่เก่งจริงนี่ครับ ไปอยู่กลางป่าเขาไปอยู่กลางดงแบบนั้นเนี่ยอยู่ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือโอกาสนะครับได้ นำมาลงเอาไว้ให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่างไรก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามทางช่อง YouTube ของศรีธนญชัย168 Channel ให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ ครับ